<laughs> วันนี้นะคะก็นะคะมอมเมมมากเลยนะคะ เป็นช้างเผือกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็นะคะ ตอนเช้านี้ก็นะคะพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ มารับชมน้องทรัพย์มงคลนะคะ จะพาไปอาบน้ำนะคะ ตอนนี้ เมื่อคืนนะคะ ก็ฝนตกหนักมากนะคะฝนตกแรงนะคะ ก็เล่นโคลนนะคะ เล่นโคลนเป็นเลยนะคะตัวขาวจั๊วะนะคะเหมือนเป็นช้างเผือกเลยนะคะ เหมือนช้างป่าเลยนะคะ แล้วก็พานะคะ ก็เดินนะคะไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะไปแล้วมงคลนะคะ มาถึงแล้วนะคะ
เอา เอา โอ้ย
มาถึงแล้วนะคะ มาถึงที่อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
เอา
คุณ ตักเร็ว ตักเร็วตักน้ำอาบเร็วคุณตาเข้าห้องน้ำก่อน รอตาก่อนนะตาไปอ่ะเข้าห้องน้ำนะคะ รอ ระหว่างที่รอตานะคะก็นะคะจะเก็บหญ้านะคะกิน ไปนะคะรอตาไปเรื่อยๆนะคะตานะครับ ตานะคะปวดท้องนะคะ โอ้นะคะก็จะกินหญ้านะคะรอตานะคะไปเรื่อยๆนะคะ ก็นะคะพาตอนเช้านี้นะคะก็พาคุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้า มารับชมนะคะน้องทรัพย์มงคลนะคะ เมื่อคืนนะคะ ก็ฝนตกอีกแล้วนะคะฝนตกทั้งคืนนะคะก็นะคะตัวนะคะ โอ้ จะลงไปทำไม ลงไปทำไม มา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 เนี่ยปะปะ ดึงไผ่นะอ้าวดึงไผ่กินรอก่อน ถึงไหมถึงไหมอ้าวดึงมา ดึงไม่ได้นะคะ อาบน้ำรอตาก่อนเร็ว ตักเร็ว มาถอยถอย ถอยมาเร็ว จ้า ตักเอา ตัก ตักตักตักปะ อะไรก็ไม่ได้เลยนะคะจะหยิบกินทั้งทีตลอดเลยนะ ตักเอาตักน้ำ <laughs> จะกินผักบุ้งเหรอ ตัก ตักตัก ตัก ตัก บนสูง บน แน่ เชื่อควานอย่างเดียวนะคะเชื่อตาอย่างเดียวนะคะไม่ค่อยฟังเชื่อยายนะคะเขาไม่ค่อยเชื่อยายนะคะ อ้าวถอนมาทั้งรากทั้งโคนเลย ถอยถอย ถอย ดุน อ่ะ เร็วเร็วนี่นี่นี่ มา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  มานี่เร็วมา มามาเอานี่เร็ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะกดติดตามนะคะ ได้ยินเสียงตามาแล้วถึงหันมานะคะพอได้ยินเสียงตา รู้ว่าตานะคะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะตาทำธุระเสร็จแล้วนะคะรู้สิได้ยินเสียงนะคะ รู้เลยนะคะรู้ดีนะ
เดิน
เรียกตาจะมาเนาะใจไม่ยังอ่ะดีนะคะ
ถู ถูเร็ว ถู โอ้
ลีลามากจังเลยมงคล
ถู ถู ถูเลยหมุนไป
โทรศัพท์นี่มืดจังเลย
ถู ถูถู ถู เอา นั่งลง นี่ ถู นั่งลง เออ นั่งอีก
หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันตาหันไปหันมานะคะตอนนี้นะคะ
ถูถู
ก็ยืนสงบนิ่งเลยนะคะสงบนิ่งนะคะ
ถู เดินนั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งลง ถูเออเออ
ถู
เออ
ถูถูเข้าไป
นั่งลงอีก นั่งลง นั่ง โอ้ย โอ้ย
จะหากินอย่างเดียวเลย
โอ้ย
จะหาอย่างเดียวจะหาอย่างเดียวนะคะ
ถอยไป โอ้ย โอ้ย เดินไป ถู เดิน
ก็นะคะ สงบนิ่งอีกแล้วนะคะ
เดิน
เอ้ยนะคะของคุณนะคะจอมดื้อ
เดินไป นั่งลง
จะดื้อนิดนึงนะคะน้องทรัพย์มงคล
เดินถอย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวหนาหันตาหันหน้าหันหลังถอยหน้าถอยหลัง
ถู ถู ถูเออ
ตั้งหลักจังเลยนะคะหาหลักนะคะไม่เจอเลยนะคะตั้งหลักไม่เจอนะคะ
เออ
ตอนนี้ก็
พูดเสร็จเร็ว
ถูให้เสร็จเร็วๆจะได้ไปกินหญ้า มัวแต่ลีลาอยู่นั่นแหละมงคลนะคะ
โอ้ย หยุด
ไปกินขี้แล้ว
โอ้ย
ดูสิดมอะไรฮะ
โอ้ย
หมุนซ้ายหมุนขวานะคะก็นะคะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด
โอ้ย
Subscribe นะคะ
ถู
กดติดตามนะคะช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับนะคะ
ถู
สำหรับคลิปเช้านี้นะคะก็จบเพียงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวนะคะมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
เดิน